เป็นคำถามที่ตอบยากแต่เอาจริงๆแล้วก็คือสุดท้ายก็ภาวนาให้ทุกอย่างมันจบลงด้วยดี
อืม
ไม่ว่าน้องจะไปต่อหรือว่าน้องไม่ได้ไปต่อ ก็อยากให้ให้จบลงได้ด้วยดี เพราะเราเองเราก็ยังอยากร่วมงานอยากทำงานด้วยในอนาคตก็แล้วแต่ไม่อยาก
อืม
เอ่อส่วนตัวบอสเองเราก็เชื่อว่าถ้าสุดท้ายแล้วเวลาจะช่วยให้ให้ ให้รู้เองอะว่ามันจะต้องมีการปรับหรือการเปลี่ยนอะไร ใช่ไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นเพราะมันไม่ส่งผลดีกับใครอยู่แล้วอะสำหรับเราอะไม่ว่าจะเป็นกับทางไหน
แฟนๆเป็นห่วงว่าจะปิดตำนานอิงล็อตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็ไม่มีใครปิดได้หรอกสุดท้ายก็คือ มันอยู่ที่ว่าความสัมพันธ์เราอะมันเป็นมายังไง มันก็ยังคงเป็นไปแบบนั้น มันก็มีแต่ความหวังดี ตัวฟ้าเองไม่ได้มีปัญหาอะไรกับตัวกับตัวน้องเขาด้วยอะไรเงี้ย มีมีมีบินลัดฟ้าไปเกาหลีมา
เกาหลี
ใช่ใช่ก็คือเป็นตั้งแต่เราทำงานมาสี่ปีอะเพิ่งจะมีปีเนี้ยที่เราแบบล็อกล็อกไว้ล่วงหน้าเลยปีนึงว่าขอหยุดสักสองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบไปทำเล็กๆน้อยๆจากสิ่งที่เราแอบกังวลนิดนึงตอนแรกก็คือไปแก้ไขตามา
อ่า อ่า ปิดตำนานแล้ว
คือจริงๆอะไม่อยากปิดแต่คือจริงๆอะชอบ แต่ว่าด้วยความที่พอเรา แต่ละเรื่องที่เราได้เล่นอะร้องไห้เยอะมากๆซึ่งมันมีสุขภาพตามมาก็คือมันชอบอักเสบชอบบวมบวมเกินไปอะไรอย่างเงี้ยใช่เราก็เลยจะต้องรู้สึกว่าเอออาจจะถึงเวลาอาจจะต้องแก้ไขก็เน้นเค้าโครงเดิม
เออ
แต่ก็บอกคุณหมอว่าขอให้ ดูดูดีขึ้นแต่ยังคงเป็นอิงฟ้าอยู่
อย่างปีนี้งานพี่ฟ้าหนังจะให้ได้ชมกี่เรื่อง
ตอนแรกเลยที่คุยกับบอสไว้ก็คือเหมือนว่าเราจะมุ่งเน้นไปทางเรื่องเพลง
เพลงเออ
แต่ไปไปมาๆคือพอเราเห็นแต่ละเรื่องที่เสนอมา ก็อดใจไม่ไหว
ก็อดใจไม่ได้เนาะ
ใช่
เออ
เออ
ก็อดใจไม่ไหวก็มีตอนนี้เอ่อประมาณสองเรื่องที่ที่รับไว้แล้วใช่ค่ะใช่
ที่ที่ confirm แล้วคือสองเรื่องเต็มเต็ม
ใช่ค่ะที่จะที่จะถ่ายในในปีนี้ไงค่ะใช่
มันบทบาท
อืม
ก็ยัง
มันยากกันขนาดไหนสองเรื่องนี้มันฉีกกันขนาดไหน
เป็นพีเรียดสองเรื่องเลยค่ะภาพยนตร์เรื่องหนึ่งแล้วก็ซีรีส์เรื่องหนึ่งใช่ค่ะใช่เป็นพีเรียดที่เมื่อวานเพิ่งเปิดตัวไปเรื่องหนึ่ง
อืม อืมอืมอืม
เพิ่งเจอกันเมื่อวาน แรงมากเหมือนไม่เคยได้ยิน
เออ
จริงก็มีเรื่องหนึ่งเมื่อวานแล้วก็มีภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องที่จะถ่ายช่วงสิ้นปีเป็นพีเรียด
แต่ความพีเรียดมันน่าจะเข้าทางอิงฟ้าพอสมควรเหมือนกัน
ก็ชอบอะหนูชอบแต่งอะไรที่มีความแบบองค์ทรงเครื่องอยู่แล้วด้วย เพราะว่าตอนที่เราถ่ายบางกอกคณิกาก็สนุก
อืม
แล้วก็ภาพก็สวยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
การทำการบ้านล่ะมันมันก็เห็นบอกว่าบทบาทมันต้องต่างกันเลย
ก็หลักๆเลยต้องดูสุขภาพจิตตัวเอง เพราะว่าบางทีเหมือนถ้าเราอินมากๆเราก็จะเอาออกค่อนข้างยากเหมือนกันเหมือนวิมานหนามที่กว่าเราจะกลับมาถ่ายแม่กุหลาบในบางกอกคณิกาได้ใช้ระยะเวลาเป็นเดือนเหมือนกันค่ะกว่ากว่าเราจะสลัดลุคนั้นออกไปได้อะไรเงี้ยก็จะเน้นไปในเรื่องของสุขภาพจิตเรามากกว่าเพราะเวลาเราเวลาเราทำอะไรแล้วเราเชื่อจริงๆในสิ่งสิ่งนั้นที่เราทำ
อืม อืม รอเราติดตามได้เนาะ
ค่ะ
แต่พี่แต่พี่ฟ้าพอเข้าต้นปีมาสวยขึ้นมาก
หลายคน
แฟนๆชม
เออ
สงสัย
เมื่อวาน
ทำไมหลายคนแบบ
พี่ฟ้าคะหลายคน
เมื่อวานชมพี่ฟ้า
เจอเมื่อวาน
หลายคน
สวย
สวยขึ้นวันนี้สวยกว่าเมื่อวานอีกวันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
สงสัยว่าทำอะไร เออ
มีมีมีบินลัดฟ้าไปเกาหลีมา
เกาหลี
ใช่ใช่ก็คือเป็นตั้งแต่เราทำงานมาสี่ปีเพิ่งจะมีปีเนี้ยที่เราแบบล็อกล็อกไว้ล่วงหน้าเลยปีนึงว่าขอหยุดสักสองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบไปทำเล็กๆน้อยๆจากสิ่งที่เราแอบกังวลนิดนึง
อ๋อ
อ่า
ตอนแรกก็คือไปแก้ไขตามา
อืม
อ่า
ตามแปลง
ไม่มีแล้วค่ะ
เขามีแล้ว
เป็นหอยลาย เป็นหอยแคลงเป็นหอยลายแทงตอนนี้
ผัดฉ่าผัดฉ่า
ปิดตำนานแล้ว
คือจริงๆอะไม่อยากปิดแต่คือจริงๆอะชอบแต่ว่าด้วยความที่พอเรา แต่ละเรื่องที่เราได้เล่นอะร้องไห้เยอะมากๆซึ่งมันมีสุขภาพตามมาก็คือมันชอบอักเสบชอบบวมบวมเกินไปอะไรอย่างเงี้ยใช่เราก็เลยจะต้องรู้สึกว่าเอออาจจะถึงเวลาอาจจะต้องแก้ไขก็เน้นเค้าโครงเดิมแต่ก็บอกคุณหมอว่าขอให้
เออ
ดูดูดีขึ้นแต่ยังคงเป็นอิงฟ้าอยู่
แต่กลับมารอบนี้ทุกคนชมว่าแบบมันดู
แววกว่า
เบาลงมันดูแบวขึ้นมันดูสวยเด็กลงอะไรอย่างเงี้ย
หนูว่าเราทำงานเยอะด้วยแล้วพอเรามีเวลาแล้วก็เราไปถึงนู่นแล้วอะไรเงี้ยก็มีแบบเติมนู่นนี่นั่นเข้าไปให้มันดูสดชื่นขึ้นด้วยอะไรเงี้ย
อืม
สวยแล้วพอใจไหม
ค่ะใช่ เข้าใจแต่นี่สิบสี่วันเอง
สำหรับเรา
อ๋อ
แล้วเรารู้สึกว่ามันมันยังไปได้อีกสำหรับการเข้าที่เข้ารอยอะไร
อืมอืม
แต่ก็ยังบวมๆอะไรอยู่
เงี้ยก็ ก็ก็ใช่ก็รอนิดนึงอะไรเพราะจริงๆก็ทำอะไรมาก็คือพยายามอัปเดตกับทุกคนแหละเพราะว่ายังไงก็คงดูออกกันอยู่แล้ว
ค่ะ
เออ
ว่าว่าว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างแต่ว่าอาจจะรอ
อืม
ได้ดู
ให้มันเข้าที่
แฟนๆเข้าไปคอมเมนต์ว่าแบบพี่ฟ้าไปอะไรมาพี่ฟ้าก็ไปตอบเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยแฟน
feedback อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าจมูกไม่ได้ทำอะไรนะคะปาก
เขาบอกว่าจมูกเปลี่ยน
ๆเออ
ปาก
ไป
ปากกับจมูกไม่ได้ทำอาจจะเป็นด้วยเมื่อวานเอ่อ
อ่าฮะอ่าฮะ
มีการปรับเรื่องของการแต่งหน้าด้วยเพราะว่ามันหน้ามันบวมอะไรเงี้ย
อ่า อืม
ก็แต่งกันแต่งหน้ากันสามชั่วโมง
แต่พี่ฟ้ามี plan ไหมครับเรื่องของจมูกเรื่องของปากต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแบบเติม
หรืออยากกับ
มีมีค่ะมี
อืมอืม
เป็นเรื่องของส่วนใหญ่อะมันจะเป็นเรื่องของสุขภาพมากกว่าพอเรามองว่าอีกสักสองสามปีข้างหน้านวัตกรรม
อืม
ต่างๆมันก็คงจะดีขึ้นเราอาจจะมีแบบไปปรับเปลี่ยนเรื่องของจมูกจมูกอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าตอนนี้เราก็ยังเน้นโหงวเฮ้งนี้ไว้ก่อน ใช่
อืมพอทำมาเสร็จความคนเชื่อเนาะคนเอ่อคนไทยอะไรอย่างเงี้ย
คนกลัวแบบเออแก้โงเฮงแล้วมันจะแบบเรื่องงงเรื่องงานอะไรเงี้ยมันจะเปลี่ยนไหม
โง่เฮงมันจะเปลี่ยนอะไรอย่างงี้ไหมพี่ฟ้า
ตอนแรก
ดวง
เออ
ก็คิดแบบนั้นแต่
เออ
อืม
ว่าเพราะว่าเราไม่ได้ คือหนูก็ไม่ได้ดู เขาเรียกอะไรหลัก
โหหลักฐาน
หัว
โงเฮง
หัวหัวเฮงใช่ไหมไม่ได้ดูโหงวเฮ้งเลยว่าจะต้องตรงไหนอะไรยังไงก็คือเอาที่เราชอบแล้วก็ไว้ใจในสิ่งที่เราเลือกอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเราออกมาจาก
โหเฮง
ห้องผ่าตัดก็คือพรีเซนเตอร์การันตีบ้างเงินเข้าจากนู่นนี่นั่นที่รอมานะอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันก็มีแต่เรื่องดีๆนะใช่อย่างเช่นเนี่ยเราเราได้รับรางวัลวันนี้ไง
อ่า ก็ถือว่าเฮง ก็ถือว่าเฮง
เฮงเฮงเฮงรู้สึกว่ารู้สึกดีขึ้นแหละสุดท้ายแล้วหนูอยากบอกคนไทยว่าเชื่อมั่นในตัวเองดีที่สุดไม่ว่าเราจะไปทำอะไรกันแล้วแต่ถ้าลงทุนกับตัวเองเจ็บตัวไปแล้วเชื่อมั่นกับตัวเองว่ามันจะต้องดี
อืม พอโทษลุกแล้วมันสวยไหมครับในพอใจไหมครับกับ
เข้าใจค่ะเข้าใจเข้าใจเข้าใจเลยเพราะว่ามันก็ไม่ได้ ไม่ได้ดูว่าเป็นใครอะไรแบบเป็นคนใหม่อ่ะก็ยังดูเป็นเราแต่แค่รู้สึกว่าดูดีขึ้น
ก็แต่ว่าเอ่อปีหน้าจะมี plan ช่วงไหนอะไรอีกไหมคะกับ
โอ้พอแล้ว <laughs> พอแล้วน่าจะ
ลุยงาน
โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ รู้สึกว่าตอนนี้ พอเรามีเวลาให้ตัวเองแล้วก็กลับมาทุ่มกับเรื่องของงานต่อเกรงใจกองด้วยเป็นครั้งแรกเลยที่ขอหยุดสิบสี่วันนานขนาดนี้
อืม
ใช่ใช่
พี่มาขอ
พี่ฟ้าขออีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องบอสได้เห็นสัมภาษณ์ล่าสุดของบอสไหม
เรื่องอะไร
เรื่องบทสัมภาษณ์ล่าสุด
หลายเรื่องซะด้วย
เรื่อง
ชาลอต
อาชาลอต
ชาลอต
ที่บอกว่าไม่มีชาลอตในค่ายก็บริษัทก็ไปต่อได้อะไรอย่างเงี้ยพี่ฟ้ามองไงบ้าง
ก็ไม่เป็นไร
ตอบยากเนาะเพราะว่าสุดท้ายตอบยังไงก็จะต้อง มีทั้งคนเข้าใจและไม่เข้าใจในคำตอบ
อืม
เป็นคำถามที่ตอบยากแต่เอาจริงๆแล้วก็คือสุดท้ายก็ภาวนาให้ทุกอย่างมันจบลงด้วยดี
อืม
ไม่ว่าน้องจะไปต่อหรือว่าน้องไม่ได้ไปต่อก็อยากให้ ให้จบลงได้ด้วยดีเพราะเราเองเราก็ยังอยากร่วมงานอยากทำงานด้วยในอนาคตก็แล้วแต่ไม่อยาก
อืม อืม
เอ่อส่วนตัวบอสเองเราก็เชื่อว่าถ้าสุดท้ายแล้วเวลาจะช่วยให้ให้ ให้รู้เองอะว่ามันจะต้องมีการปรับหรือการเปลี่ยนอะไร ใช่
ส่วนตัวพี่ฟ้าได้คุยกับทั้งสองฝ่ายนะคะทั้ง
หลังๆยังไม่ได้คุยกับบอสเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสที่จะได้เจอก็จะน่าจะได้คุยกันต่อหน้ามากกว่าแต่ว่าส่วนส่วนตัวน้องเองก็มีได้ได้พิมพ์คุยกันทางทางแชทอะไรเงี้ย
แล้วอย่างน้องเอง
แฟน
น้องเองน้องได้บอกไหมคะว่าเป็นอะไรอย่างบอสบอสเองก็บอกว่าไม่รู้ว่าน้องเป็นอะไร
เหตุการณ์ก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีการโทรไปก็ก็ก็โทรไปตั้งแต่ตอนที่ทราบเรื่อง story ก็โทรไปแต่ว่าไม่ได้คุยเนื่องจากว่าเหมือนน้องเขาอาจจะติดอะไรเปล่าเพราะเขาไม่ได้ไม่ได้รับสายแต่ว่าก็มีการพิมพ์คุยตอบกลับกันว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะตอนนั้นเราก็ยังอยู่ที่เกาหลีอยู่อะไรเงี้ย
ๆอืม
อ่าว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงอะไรเงี้ยซึ่งตัวน้องเองเขาก็เหมือนแจ้งแค่ว่าเขาดีขึ้นแล้วอะไรประมาณเนี้ยแต่ก็ แต่ฟ้าเองก็ไม่ได้ลง detail ว่า ว่าลำดับ ที่เป็นเป็นอะไร
แต่คือน้องยังอัปเดตผ่านพี่พี่ฟ้า
อะไรนะคะ
หมายความว่าอัปเดตผ่านผ่านพี่ฟ้าตอนนั้นณตอนนั้นที่ที่เกิดเรื่อง
ก็ไม่ได้อัปเดตละเอียดคือตัวหนูเองหนูก็ยังไม่ได้ได้รู้ว่าสุดท้ายแล้วคือมันเกิดอะไรก็เพราะเราไม่ไม่อยากไปจี้ด้วยอ่ะคือเขาคงคิดว่าถ้าเขาสะดวกที่จะบอกเราแบบไหนก็คงคงจะบอกเราแบบนั้นแต่เราแค่ทราบว่าโอเคนะตอนนี้โอเคก็หายเป็นห่วงแล้วเพราะว่าตอนที่ทราบก็ก็รีบโทรไปเหมือนกันซึ่งตอนที่ อันนี้เราเองเราก็ สะบักสะบอม
ยัง
ยังแบบบวมอยู่
ยังขยับไม่ได้
ใช่แต่ก็เป็นเป็นห่วงแหละไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นเพราะมันไม่ส่งผลดีกับใครอยู่แล้วอะสำหรับเราอะไม่ว่าจะเป็นกับทางไหน
แฟนๆเป็นห่วงว่าจะปิดตำนานอิงล็อตอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ฟ้า
มันก็ไม่มีใครปิดได้หรอกสุดท้ายก็คือมันอยู่ที่ว่าความสัมพันธ์เรามันเป็นมายังไงมันก็ยังคงเป็นไปแบบนั้นมันก็มีแต่ความหวังดีตัวฟ้าเองไม่ได้มีปัญหาอะไรกับตัวกับตัวน้องเขาด้วยอะไรเงี้ยก็ยังยังคง ส่งกำลังใจให้แล้วก็หวังว่าทุกอย่างมันจะมันจะดีที่ดีในที่นี้มันคือไม่ได้แค่ดีแค่กับทางบอสอย่างเดียวดีสำหรับ ตรงกลางที่มันจะ ออกมาเรารู้สึกว่ามันไม่ลำบากใจไม่อึดอัดใจเพราะเราเองก็เป็นคนกลางด้วยอะ
เหมือนน้องเครียดก็จนแบบแอดต้อง
อย่าง
admit ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบ
หลายคนมองว่าแบบเพราะเพราะบอสหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เครียดคำ
จากภาวะหลายๆอย่าง
สุขภาพ
พูดหรืออะไรอย่างเงี้ย
หลายคนมองว่าแบบนั้น
หลอดเข้าห้องโรงพยาบาล
คือหนูไม่รู้ว่า detail ว่าเขา ได้มีคุยกันหลังบ้านหรือยังเพราะว่าส่วนตัวก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้คุยกับทางบอสโดยตรงว่าว่าเรื่องนี้เป็นยังไงก็คือตั้งแต่เกิดเรื่องที่
อืม เกิด
วันเกิดอะ ผ่านมาประมาณเดือนนึงตัวฟ้าเองก็ไม่ได้อยากไปถามหรือว่าไม่ได้อยากไป ไปรื้อแล้วอะไรเงี้ยแต่แต่
คือตอนนี้ในในพาร์ทฟ้ายังไม่ได้มีการอัปเดตใด
ใช่ยังไม่ได้มีการอัปเดตใดๆค่ะทราบแต่ว่าเหมือนตั้งแต่เกิดเรื่องแล้วคือน้องเข้าโรงพยาบาลเราก็ ทักไปแล้วก็ตอบกลับมาแล้วก็โอเคเดี๋ยวไว้นัดทานข้าวกันนะไว้เจอค่อยอัปเดตกันก็ได้ส่วนตัวฟ้าน่าคิดว่าน่าจะดีกว่าการพิมพ์
แต่ส่วนตัวพี่ฟ้าก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสอง
ใช่เพราะเราเราอยู่ตรงกลางมันก็พูดยากอะเนาะมันมันก็พูดยากจริงๆว่าแบบเพราะเราพอเราตอบก็เราเข้าใจฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะ
เขา
ก็เข้าใจฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่แต่ ก็อยากให้มันจบลงได้ด้วยดีแล้วก็ ถ้าน้องจะหมดสัญญาจริงๆก็อยากให้น้อง แบบ
ๆไปในเส้นทาง
ไปในเส้นทางที่ที่ดีเราก็เป็นกำลังใจให้ก็ยังยืนยันคำเดิมตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้
อย่างงานตอนนี้ของน้องก็คือโฮไว้ก่อนถูกไหมคะ
อันนี้ไม่รู้เลย
อืมอย่างสัญญาอย่างสัญญาของบอสเอ้ยอย่างสัญญาของชาล็อตบอสก็บอกว่ายังไม่ได้แบบ
อันนี้อันนี้ไม่ทราบเลยจริงๆ
ยังไม่ได้เคาะอ่ะ
ต่อ
ยังไม่ได้ไป
พูดง่ายๆยังไม่ได้รู้ว่าจะต่อหรือไม่ต่ออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันก็นานอยู่นะมันสองปีอ่ะมันแต่ว่าคนอาจจะเข้าใจว่าแบบจะหมดแล้วจะหมดแล้วจริงๆสำหรับฟ้าสองปีนานอยู่นะ
เหลืออีก แต่เหลืออีก
อืม
น้องน้องสองเราก็สามกว่า
อ๋อ
อ่า
น้องเกือบเกือบสองดีกว่าอาจจะไม่ถึงสองปีอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเรามองกันจริงๆอ่ะมันนานนะมันนานนานอยู่ยังยังยังไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอนอะไรเงี้ยก็เพราะฉะนั้นก็คือถ้ามันจะต้องโฮความรู้สึกแบบนี้ไว้ตลอดอ่ะเพราะว่ามันไม่ส่งผลดีกับใครเลยแน่นอน
มีเวลาไต่ตองไหมทั้งสองฝ่าย
อะไรนะคะ
ยังมีเวลาไต่ตอง
ยังมีเวลาที่ไต่ตองทั้งสองฝ่าย
ทั้งสองฝ่ายแหละ ทั้งสองฝ่ายแหละนะคะจริงๆเชื่อว่า อืมคนอาจจะรู้เอง
อ่ะ
คนจะรู้เองว่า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 ใครจะต้องปรับอะไรอะไรยังไง
พี่ฟ้าอีกเรื่องหนึ่งเรื่องฝุ่นตอนนี้ฝุ่นประเทศไทยแบบ
โอเคนะคะ
รุนแรงมาก
ใช่
ผล กระทบมากน้อยขนาดไหนนะตัวพี่ฟ้า
ก็กระทบนะเพราะว่าจริงๆเอ่อสักสองสามวันที่แล้วก็มีแบบเลือดกำเดาไหลเลยอะไรเงี้ยใช่เพราะว่าฝุ่นแบบ
อืมอืม จริงปะเนี่ย
มันค่อนข้างที่จะรุนแรงจริงๆแล้วคนก็มองข้ามเรื่องปัญหานี้ไปรวมถึงเรื่องของการแก้ไขทางรัฐบาลก็ยังไม่ได้แบบมีอะไรที่คืบหน้ามากเพราะตอนนี้ก็คนก็อาจจะมุ่งเป็นเรื่องของการเลือกตั้งใช่ไหมคะแล้วก็เลยมองว่าจริงๆมันส่งผลเพียงแต่ว่าบางคนอาจจะยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับมันมากเพราะมันมองไม่เห็นอีกใช่ไหมแต่ว่าถ้ามองภาพรวมจริงๆถ้าเราได้ศึกษาจริงๆตามช่องทางต่างๆจะเห็นว่าฝุ่นมันหนามากๆส่งอยู่แล้วค่ะก็เป็นห่วงแฟนคลับทุกคนเวลาที่มาเราพยายามบอกว่าถ้า
อืม เออ เออ เออเออเออ
สมมุติว่าใส่แมสได้ก็ใส่บอกพี่น้องทุกคนในในครอบครัวในครอบครัวเราอะไรเงี้ยว่าเวลาออกไปไหนทำอะไรใส่แมส
นะอืมของพี่ฟ้าเลือดไหลเยอะไหมคะหรือว่าเป็นเฉพาะเป็น
ไม่ไม่เยอะค่ะ ไม่เยอะแต่ว่าคือเป็นอาการแสบ
อ๋อ ใส่อ่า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 
แล้ว เราจะล้างจมูกทุกวันก็จะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นฝุ่นแล้วก็มีมีสะเก็ดลมมีเรื่องมีเลือดออกมาบ้าง ใช่ก็ก็ส่งผลพอสมควร
อืม โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
พี่ฟ้าพี่ฟ้าพี่ฟ้า insert นิดนึงก่อนนะคะ
แต่ละปีผ่านไปเร็วมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกช่วงเวลาทุกนาทีของทุกๆคนนะคะ เรียกว่ามีแต่เงินทองที่งอกเงย มีแต่ความสุขที่งอกเงยตลอดเวลาเลยนะคะ ขอให้ปีต่อไป ตลอดไปเป็นปีที่ดีๆของทุกคนค่ะ
ค่ะปีใหม่แล้วอวยพรขอพรให้ตัวเองหนึ่งข้อขออะไรคะ
ขอให้มีเงินใช้ไม่มีวันหมดค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ